Hello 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 และ Hello สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel pez loisai ครับ Channel ที่จะทำไปเรื่อยของผมเอง และในวันนี้พบกับ 101 ฮะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของผมกัน คือผมที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ก็ไม่ใช่ผมที่เป็นตัวผมนะ แต่เป็นเรื่องของผมก็คือเส้นผมเนี่ย ซึ่งเส้นผมที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ก็คือการเกิดเส้นผมใน game engine ใช่ครับ และวันนี้เราจะมา review ฟีเจอร์เก่าแต่ใหม่ของ Unreal Engine 4 กัน นั่นก็คือ Hair and Rendering ซึ่งถ้านายเป็นคนทำเกมอ่ะนะ จะได้เห็นไอ้เจ้าตัวฟีเจอร์เนี้ยตั้งแต่เวอร์ชันก่อนๆเลย แต่ณปัจจุบันนะครับทาง Epic ก็ได้อัปเดต Unreal Engine 4.26 ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดของ Unreal Engine นะตอนที่กำลังทำคลิปนี้อยู่อ่ะนะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องการทำเส้นผมใน Unreal Engine นะ ก่อนอื่นเลยขอย้อนความกลับไปก่อนว่าการทำเส้นผมในอุตสาหกรรมเกมเนี่ยเขาทำยังไงกันบ้าง ทำไมในเวอร์ชันนี้ทำไมใน Unreal Engine ถึงน่าสนใจกับการทำเส้นผม เรามาดูกันเลย สำหรับการทำเส้นผมนะครับในเกมนั้นแต่ก่อนเราจะมีอยู่ 2 เทคนิคใหญ่ๆนะครับที่ใช้กันก็คือแบบที่1นะครับแบบเป็น polygon คือเอาแบบเป็นก้อนๆนั่นแหละ ส่วนมากจะใช้ในเกมที่เป็น stylized หรือเกมที่เป็นตัวการ์ตูนต่างๆ อย่างเช่น Overwatch Fortnite ส่วนพวกเกมที่เน้นความสมจริงนะครับ ซึ่งเราต้องการผมที่เหมือนจริงอ่ะเราจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า Hair Card ซึ่งเทคนิคการทำ Hair Card ก็คือการนำเอา polygon ที่มีรูปเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเนี่ยมาทำการติดเข้ากับ texture ที่มีความโปร่งใส ซึ่งมันเป็นการหลอกตาทำให้เหมือนกับว่าเส้นผมตรงนั้นอ่ะเป็นเส้นผมจริงๆ ซึ่งวิธีการอันนี้ก็จะกินทรัพยากรค่อนข้างน้อย จึงนิยมกันมากเลยที่จะใช้ในงานเกมส่วนมาก บางทีมันอาจจะดูเป็นแผ่นลีบๆอะนะ ซึ่งเส้นขนหรือผมของงานเกมมันก็จะแตกต่างจากงาน CG ในงาน 3D CG แล้วเมื่อตัวละครมีโจทย์ที่ต้องทำเส้นผมให้มันเหมือนจริง เขาจะอาศัยปลั๊กอินหรือโปรแกรมต่างๆ เพื่อช่วยในการ generate เส้นผมออกมา เส้นผมที่ได้ออกมาเนี่ยเป็นเส้นผมที่เหมือนกับเส้นผมจริงๆเลยนะ แบบเป็นเส้นเป็นเส้นน่ะ นั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมใน Cinematic Game แล้วเส้นผมที่เกิดขึ้นใน Cinematic มันถึงดูแบบสมจริงและดูสลวยสวยเก๋กว่าเส้นผมที่เกิดขึ้นใน game Engine มันก็แน่นอนอยู่แล้วเปล่าวะ ซึ่งตำแหน่งการทำงานเกี่ยวกับการทำเส้นขนนะในอุตสาหกรรมเกมหรือว่าอุตสาหกรรม CG เราจะเรียกเขาว่า Groomer ย้อนกลับไปก่อน ย้อนกลับไปที่ Unreal Engine 4 ที่มีการปล่อยฟีเจอร์ใหม่ที่เรียกว่า Hair Rendering and Simulation ซึ่งทาง Epic ก็บอกว่ามันได้ support การทำเส้นผมให้สมจริงและ Real Time จากโปรแกรมที่ support ประเภท DDC Package หรือ Digital Content Creation หรือจะให้เข้าใจง่ายๆ มันก็เป็นเหมือนกับปลั๊กอินหรือว่าโปรแกรมอะไรที่อยู่ในโปรแกรม 3D แล้วก็ช่วยในการ generate เส้นขนออกมา ซึ่งตัวอย่างความสมจริงของเส้นขนที่เกิดขึ้นใน Unreal Engine เราก็ได้เห็นในแอนิเมชันชุด Meerkat โดย Weta Digital ที่เป็น partner กับ Unreal Engine โดยตรงเลย ซึ่ง Weta ก็ได้เป็นผู้ทดสอบฟังก์ชันนี้แรก ๆ เลยนะครับ ก็เราก็จะได้ตื่นตาตื่นใจกับ Real Time Render ซึ่งรู้สึกแบบอ้าว นี่มัน Real Time จริงๆเหรอเนี่ย ขนละเอียดขนาดนี้นะ ดูเจ้าตัว Meerkat นี่สิ แล้วดูเจ้าตัวนกอินทรีนั่น อันนี้คือขนที่เกิดขึ้นใน Real Time ของ Unreal Engine 4 ซึ่งมันดูเบาและดู smooth และในจริงๆ แล้วก็คืออย่างที่บอกว่าฟีเจอร์นี้มันก็มานานแล้ว ซึ่งจริงๆ Channel เราก็ได้มีการทำ test ไปเมื่อตอนที่มันออกมาเวอร์ชันใหม่ๆ ตั้งแต่ตอนเวอร์ชัน 4.24 ซึ่งในตอนนั้นนะจะบอกว่ามันทั้งหนักใช้ยากแล้วก็พอติดลงในหัวแล้วมีระเบิดด้วย ซึ่งกว่าจะทดสอบได้ลงตัวมันก็แบบ พังมาเยอะอะโมเดลก็พังอะไรก็พังอะนะ และตอนนี้ Epic ก็ได้อัปเดตเวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่เราเรียกได้ว่ามันแบบ very good กว่าเดิมอะ เออ แต่ก็มีเรื่องเล่าอยู่อย่างหนึ่งก็คือตอนที่มันอัปเป็นเวอร์ชัน 4.25 เราก็ต้องกลับมาดูใช่ไหมว่า เอ๊ะ เจ้าตัวฟีเจอร์นี้มีอะไรแตกต่างกันบ้างนะแล้วแบบมันก็เจอปัญหาเหมือนเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็พยายามจะแก้มันเว้ย แต่สุดท้าย พอเราแก้ได้สัปดาห์เต็มๆแบบเรากำลังจะหาทางออกแล้ว Epic ก็ได้ออก 4.26 ซึ่งไอ้ปัญหาที่เราเจอขึ้นมาเนี่ย มันแบบถูกแก้หมดเลย ใช่ ถูกแก้หมดเลย แต่ก็แลกมาด้วยกับการที่ว่า <laughs> การใช้งานในตัวโปรแกรมของ Unreal นั้นเปลี่ยนใหม่หมดเลย แล้วผมนี่อึ้ง อึ้งมาก อึ้งแบบว่า เอาเหรอเพิ่งแบบศึกษาวิธีการใช้งานใหม่ได้ ต้องมาศึกษาใหม่อีกรอบอย่างนั้นเหรอ จนทำให้แบบว่าเพื่อนต่างชาติที่ทำงานด้วยกันพูดออกมาว่า you are too young ผมนี่คิดในใจว่า เฮ้ย นี่พี่ก็เจอเหตุการณ์อย่างนี้บ่อยเหรอ แต่เอาเหอะ กลับมานะครับ ซึ่งการทำงานของ Hair Render ใน Unreal Engine น่ะมันก็มีวิธีการของมันนะ ทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะใช้ปลั๊กอินอะไรในการ generate เส้นผมออกมา ไม่ว่าจะเป็น XGen Yeti หรือแม้กระทั่ง nHair ของ Maya ขอแค่อย่างเดียวเถอะครับ ขอแค่มัน cache ออกมาเป็น curve ได้ คือขอแค่มันออกมาเป็น curve ได้ก็พอ แต่พอมันออกมาเป็น curve ได้นั่นหมายความว่า สมมุติว่าในความละเอียดของเส้นผมของคุณเนี่ยที่มีความละเอียดประมาณ 100,000 เส้นเนี่ย คุณต้อง cast ออกมาเป็น curve ทั้งหมดแสนกว่าเส้นอย่างนั้น นั่นหมายความว่ามันโคตรหนักเลยกว่าจะทำได้แต่ละอัน ซึ่ง curve ที่ออกมาต้องถูกจัดเก็บ เป็นกรุ๊ปเป็นกรุ๊ป แล้วก็ติด attribute เข้าไป บางคนอาจจะงงว่า attribute คืออะไรนะ attribute ก็เหมือนกับเป็นแบบ เซตค่าต่างๆ ที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อไปติดกับ object ชิ้นนั้นๆ กลับมาแล้วไอ้ attribute พวกเนี้ยก็ต้องไปติดเข้ากับ curve นั้นๆ พอติดเข้าไป curve เนี่ย มันทำโดยใช้manual มือไม่ได้ครับ ต้องอาศัยการเขียนสคริปต์ขึ้นมา แต่พอเราเขียนสคริปต์เสร็จแล้วนะ เราก็ต้องมา export มันออกไปในรูปแบบของ Alembic Cache ซึ่งเจ้าตัว Unreal Engine 4 ก็จะใช้ Alembic Cache ตัวนี้ในการ generate เส้นผมอีกทีหนึ่งเพื่อให้เกิดใน Unreal Engine งั้นก็หมายความว่าเราสามารถสร้าง curve ธรรมดาแล้วก็ติด attribute แล้วก็ส่งเป็น Alembic Cast เข้าไปใน Unreal Engine แบบโง่ๆเลยได้ไหม คือไม่ต้องผ่านโปรแกรมอะไร คำตอบก็คือได้ฮะ ในตัว test ตัวแรกหลังจากที่ผมอ่าน Document ของ Unreal Engine สิ่งที่ผมทำก็คือการทำผมปังปอน 3 เส้น แล้วก็ส่งมันกลับเข้าไปใน Unreal Engine 4 ผลก็ออกมาก็โอเคนะ มันก็แบบ มันก็ดูเหมือนเส้นผมอะ เหมือนเส้นอะไรก็ไม่รู้ 3 เส้นอะ โอเค ในเมื่อเราทดสอบ complete แล้วเราก็ ต้องเอาผมจริงๆเข้าไปใช่ไหมผมที่มันเป็นทรงเลย ซึ่งอันตัวข้าทำเป็นไหมเหรอ ไม่อะ ทำไม่เป็นหรอก ไม่รู้ด้วยว่าการทำผมเนี่ยมันเริ่มยังไง ผมก็แค่ พี่ครับ พี่ครับ เรามาทดสอบการทำผมใน Unreal Engine กันเถอะ ทำให้ผมหน่อยจี ในเมื่อเรามีคนที่ทำ groom ให้ได้แล้วก็ใช้เขาแหละดีแล้ว ซึ่งตรงนี้เราจะไม่ลงลึกเรื่องการทำเส้นผมนะครับ เพราะว่าใน Document ของ Unreal Engine น่ะก็มีบอกอยู่แล้ว สามารถเข้าไปได้เลยที่ www ของ Unreal Engine ใน Document นะฮะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ เผื่อใครที่สนใจอยากจะลองทำของตัวเองก็เข้าไปลองทดสอบได้เลย สรุปแล้ว keyword หลักๆของการทำเส้นผมแบบใหม่ของ Unreal Engine ก็คือเราต้องอาศัย curve ที่เป็นเส้นผมจริงๆทั้งหมด บวกกับ curve ของไกด์ซึ่ง curve ของไกด์เนี่ยจะมีหน้าที่เอาไปทำการ Simulation ในตัวของ Unreal Engine แล้วก็บวกกับ Attribute ที่ตอนทำ Maya หรือ Blender มันอาจจะหนักหน่อยนะ แต่ว่ามันจำเป็นต้องติดเข้าไปในแต่ละเส้นหรือในแต่ละกรุ๊ปตามที่ Unreal Engine Requirement ไว้ ซึ่งแต่พอเข้าใน Unreal Engine มันก็จะเบาขึ้นเยอะนะ เพราะว่า Asset เหล่านั้นน่ะเจ้าตัว Alembic Cast เนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนเป็น UE Asset แต่มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่หนักนะ ความหนักของฟีเจอร์นี้นะขึ้นอยู่กับ ไม่กี่อย่าง อย่างแรกเลยก็คือจำนวนของเส้นผมแน่นอนแหละ เพราะว่าจำนวนของเส้นผมที่เกิดขึ้น ถ้ามีแสนมันก็ไป generate แสน ถ้ามีล้านก็ไป generate ล้าน ก็ควรจะดูดีๆว่าเจ้าตัวของเส้นผมที่เกิดขึ้นเนี่ย หรือตัวของเส้น curve ที่ส่งเข้าไปมีจำนวนพอเหมาะพอสมเปล่า แล้วก็ attribute ของมันที่ติดที่เรียกว่า scope attribute เจ้าตัว scope เนี่ยจะแบ่งเป็น3 type อันแรกก็คือ constant type ของ constant ก็คือการเก็บกลุ่มของเส้นผมเป็นก้อนเป็นก้อน ซึ่งให้ค่าแต่ละค่าที่จะเกิดขึ้นในตัว Unreal เนี่ยมีค่าเท่ากัน ถ้าเราไปปรับค่า weight ของกลุ่มหนึ่ง ตัวของเส้นผมก็จะมีการขยายหรือว่าหดเล็กลงตามจำนวนของกลุ่มนั้นๆ 2 คือ Uniform Uniform เนี่ยจะตามเก็บทุกเส้นเลย ถ้ามีแสนเส้นก็เก็บแสนเส้น ซึ่งมันจะ unique ออกจากกัน สมมุติว่าเราปรับเส้นขน 1 เส้นก็จะมีแค่เส้นนั้นเส้นเดียวที่มีการปรับ ซึ่งเส้นอื่นก็จะไม่ถูกผลกระทบด้วย ซึ่งแน่นอนพอมันเป็นอย่างนั้นแล้ว มันก็เด้งสิครับ แต่ว่าตัวนี้จะเหมาะกับอะไร เหมาะกับเส้นผมหรือเส้นขนที่มีจำนวนน้อย แต่ต้องการค่าต่างๆที่แตกต่างกัน อย่างเช่นสีที่แตกต่างกันอย่างเงี้ย และอย่างสุดท้ายคือ Vertex Vertex ก็เก็บเหมือน Uniform แหละ แต่เอา CV มาด้วย CV คืออะไร CV ก็จินตนาการว่าการเกิดเส้นขนหนึ่งเส้นเนี่ย มันจะต้องมีจุดมาต่อกันให้เกิดเส้นใช่ไหม ไอ้จุดนั้นน่ะเรียก CV แล้วก็ไม่ต้องมาพูดอะไรกันต่อเลยครับ ในเมื่อมันเก็บเยอะขนาดนี้ก็แน่นอนถ้าเกิดว่าคุณทำยูนิฟอร์มแล้วมันยัง crash ก็ไม่ต้องไปใช้หรอกครับ ซึ่งเอาจริงๆนะ อย่างเวตาเนี่ยก็ได้มีการปล่อยโปรเจกต์ฟรีลงมาใน Epic Store แล้ว เราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยจาก Unreal Engine ใน Marketplace ซึ่งอย่างตัวอย่างที่เขาให้มาก็ส่วนมากก็จะใช้เป็น Constant ซะส่วนมากนะ และตัวทดสอบของผมนะครับ ในมายาก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ ที่ groomer ที่ผมขอร้องให้เขาทำเส้นผมให้ ผมก็ได้ส่ง ref ไปประมาณนี้เลย เป็น ref ของน้อง VBNK48 ที่ขอให้ทำหน้าม้าแบบญี่ปุ่นให้หน่อยนะ ก็ไม่ใช่อะไรหรอกก็คือผมไปเอะใจแล้วแบบเห็นแบบของเส้นผมของน้องเนี่ย มันเป็นแบบไฮไลท์2สีใช่ไหมมันน่าจะเป็น challenge ที่ดีในการทำการ blinding เข้ากับตัวของ Unreal Engine 4 ว่าลุคที่ออกมาเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันหรือเปล่า และผลเป็นยังไงเหรอ นี่ยังไง ดูดีมีความสวยงามนะ ลองหมุนกันดูจะเห็นว่าแบบสีผมข้างในเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมส่วนสีผมข้างนอกเป็นสีดำ ซึ่งตรงนี้ผมใช้ Constant และมีการจัดกรุ๊ปใหม่ให้ตัวของข้างในเนี่ยเปลี่ยนสีไปพร้อมกัน และตัวของข้างนอกก็เปลี่ยนสีไปพร้อมกันเช่นกัน ซึ่งมันสามารถทำให้แบบแยกเส้นผมได้ จริงๆ นอกจากผมหรือเส้นขนเราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับอย่างอื่นนะ อย่างเช่นแบบพรมเช็ดเท้าที่มีลายอะไรแบบเนี้ย แต่การที่จะเอาเทคนิคของการ groom hair ใหม่เนี่ย เข้าไปใช้กับเกมก็คงต้องคุม performance กันสักหน่อยแหละครับ เพราะว่าโดยตัวของเส้นผมเองที่เกิดขึ้นเนี่ย ยิ่งเราเปิด simulation หรือว่าทำ material ที่ซับซ้อนอะนะ มันก็จะยิ่งทำให้เพิ่มความหนักของเส้นผมไปได้ด้วยอีก ซึ่งไอ้เส้นผมเนี่ย มันค่อนข้างหนักนะ เราลองแบบ spawn ผมสัก 3-4 ชุดขึ้นมา แล้วก็ลองแบบหมุนซ้ายขวาหน้าหลังมันก็แบบหน่วงหน่วงมากเลย แต่ถึงอย่างนั้นนะเรื่อง performance ก็แล้วแต่คน optimize เพราะว่าใน Unreal Engine 4 ในฟีเจอร์นี้ก็ได้มีการปล่อยฟังก์ชันที่เรียกว่า LOD หรือ Level of Detail ที่เรารู้จักก็คือสามารถคุมได้ว่าระยะทางเท่านี้มีเส้นผมเกิดขึ้นแค่นี้พอนะ หรือว่าเปลี่ยนไปเป็น hair card เลยก็ได้ ซึ่งตัวเนี้ยเจ๋งมากเลยทีเดียวเชียว สามารถแก้ปัญหาเรื่อง performance ได้พอสมควร และการทำ simulation ของเวอร์ชันนี้ก็ยังอาศัยในกีฬาเหมือนเดิม แต่ไม่ต้อง import plugin มาเหมือนแต่ก่อนแล้ว มันถูก port ออกมาใช้กับ groom ได้โดยเฉพาะเลย ซึ่งเจ้าตัว Solver เนี่ย เจ้าตัว Angular Solver เนี่ยก็สามารถปรับได้ทั้งน้ำหนัก การเด้ง ความแรงในการเหวี่ยง หรือว่าการต้านลมต่างๆนะ ซึ่งพอเป็นอย่างนั้นแล้วมารวมกับเจ้าการเปลี่ยนสีผมเราก็จะได้อย่างนี้เลย ซุปเปอร์ไซย่า ก็โดยรวมแล้วของทั้งฟีเจอร์นี้มันก็ทำให้เส้นผมมันดูสมจริงขึ้นมามากเลยอะ คือมันเหมาะกับงานที่เป็นประเภทงาน CG ฟิล์มมากเลย แต่งานเกมก็ได้นะ ก็แค่ต้องมาแบบ ดูดีๆว่าเราควรจะใช้ level of detail อะไรบ้าง เราควรจะ optimize อะไรบ้าง เราควรต้องแบบ เพิ่มลดขนาดของเส้นผมต่อตัวละครยังไง แต่นี่ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเลยนะ ในการทำเส้นผมให้เกิดขึ้นบน game engine ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ให้เราเลือกใช้นอกจากการทำ hair card หรือว่าการทำ polygon ซึ่งมันก็จะดีกว่า hair card นะ เพราะว่าเส้นผมที่เกิดขึ้นมามันก็เป็นเส้นผมแบบเส้นผมจริงๆอ่ะ เป็นเส้นเป็นเส้นเลย แล้วสามารถแบบ simulation ได้อย่าง real time มีความสมจริงมากกว่า hair card เยอะ แล้วนี่ก็เป็น review คร่าวๆครับของ Unreal Engine 4 Hair Rendering and Simulation ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถไปศึกษาได้จาก Document ของ Unreal Engine 4 เลย ย้ำไว้อีกทีว่าเดี๋ยวจะวางไว้ตรงใต้ description นะ ถ้าคนไหนสนใจหรือว่าเพื่อนๆเป็นคนทำเกมอยู่แล้วก็อยากให้ลองเอาฟีเจอร์นี้ไปใช้เพื่อให้เกมของคุณดูสมจริงขึ้นนะ มันสวยมากเลยแหละ และถ้ามีปัญหาหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถพูดคุยกันได้เลย ก็จบเท่านี้ครับสำหรับ Unreal Engine 4 Hair Rendering and Simulation ก็มา review คร่าวๆกันประมาณนี้ ก็บอกเลยว่าเทคนิคนี้ใช้ได้จริงและทำได้จริง แต่ก็ต้องอาศัยทักษะการทำ groom สักหน่อยนะ ถ้าใครมีเพื่อนที่ทำ groom ได้ก็แนะนำให้ลองกันแล้วกัน และนี่ก็คือทั้งหมดของ Unreal Engine 4 Hair Rendering and Simulation ในเวอร์ชัน 4.26 ถ้าในอนาคตมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ สำหรับ Unreal Engine 4 นั้นก็จะมีการปล่อยฟีเจอร์เด็ดๆ อย่างเงี้ยมาเรื่อยๆเลย เพราะว่าจะเป็นการปรับตัวของ User ให้เข้ากับ Unreal Engine 5 ในอนาคต ซึ่งฟีเจอร์ที่เกิดขึ้นก็จะเป็นฟีเจอร์ที่น่าจะเกิดขึ้นใน Unreal Engine 5 มีอะไรสามารถพูดคุยกันได้เลยนะ ในใต้คอมเมนต์ แล้วก็ ถ้าจะไม่เป็นการรบกวนก็ฝาก Subscribe Channel ของ Developer หน้าใหม่อย่างผมด้วย แล้วหวังว่าจะเจอกันคลิปหน้านะครับ มีอะไรก็คุยกันได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ดูซิว่าเราจะมีฟีเจอร์อะไรแบบนี้มาเสนอให้คุณผู้ชมรับฟังอีกสำหรับวันนี้ see you goodbye เจอกันใหม่ฮะ บ๊ายบาย